นะครับนะ สวัสดีทุกคนนะครับท่านใดไม่ได้ทักทายก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะพี่เอ็นสวัสดีครับนะพี่รัศมีสวัสดีครับนะ วันนี้ก็โอ้ยนะคะนะวันนี้ค่ะนะ เราจะมาพูดเรื่องนิทานนะคะนะ อ่าสิ่งที่เราพูดไป สิ่งที่เรานำเสนอไปนะครับนะถ้าถ้ามันไปทิ่มตำหนอดแตดใครนะอ่านะครับถือซะว่ามันมีแหงนะเออนะถ้ามันมีแหงก็อย่าดิ้นให้มันมากนะ <laughs> อย่าออกอาการมันอายเขานะเข้าใจนะจ๊ะ <laughs> เออนะครับ
นี่แหละค่ะนะ อยู่บ้านใครบ้านมันค่ะ กินข้าวบ้านใครบ้านมันนะคะนะ นะ อืม อย่าหาเรื่องไปกราบตีนเขาล่ะ อย่าเทียบไปหมิ่นประมาทคนนะคะนะ บอกแล้วนะ อืม เงียบได้เงียบซะนะ เป็นไงล่ะหงายเงิบไหมล่ะนะ อืม เป็นไงล่ะโดนเขาตอกหน้าน่ะน่ะ เออเขาไม่มีช่องเสยๆค่ะนะ เขาไม่มีช่องเสยๆค่ะนะ เข้าใจบ้างนะนะเขาไม่มีโอกาสได้พูดค่ะนะ เออที่เขาส่งของมาให้นี้นะนะ อืมเขาพอใจค่ะเขาเต็มใจค่ะนะ เขา F เป็น เอฟ ซี มาตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มแรกแล้วนะคะนะ อืม หลายปีมาแล้วค่ะพี่เขาก็เข้าช่องไม่ได้ค่ะนะแล้วเขาพี่เขาก็เปลี่ยนชื่อมาใหม่ค่ะนะหยุดได้หยุดซะเลิกได้เลิกซะนะอย่าหาเรื่องไปกราบตีนเขาล่ะนะอย่าเทียบไปหมิ่นประมาทเขานะเข้าใจนะเงียบได้เงียบซะอย่าหาว่าไม่บอกนะ <laughs> อย่าหาว่าไม่เตือนนะอืม มันคงเหลืออดแหละค่ะนะ ที่พี่เขาต้องออกมาพูดนะคะนะ อ่า ไปหมิ่นประมาทไปใส่ร้ายใส่ความเขามาโดยตลอดแหละค่ะนะ คิดดูค่ะจนพี่เขาทนไม่ได้นะ อืมจนพี่เขาทนไม่ได้ค่ะ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ก็ดูกันเอาเองค่ะนะ ว่ามันเป็นยังไงค่ะนะ อืมเขาดูมานานแล้วช่องนี้น่ะนะนะ เออ สองอนี้นะเขาดูมานานแล้ว นะอย่าหาไว้ไม่บอกนะเงียบได้เงียบซะ <coughs> เอออย่าหาเรื่องหมิ่นประมาทเขาล่ะ บ้านใครบ้านมัน กินข้าวบ้านใครบ้านมัน อย่าเที่ยวอย่าหาเรื่องไปหาเรื่องไปกราบตีนเขานะ เป็นไงล่ะเงือบไหมล่ะนะ โอ๊ยตายแล้วนะ <laughs> พี่เขาก็ส่งของมาให้ทุก ทุกครั้งแหละนะ ส่งมาให้ตลอดนะ ไม่ต้องมาพูด นะ เออ ไม่ต้องมาพูดหรอกนะ ไม่ต้องมาแสนแหลนนะ
<laughs> โอ้ยตายแล้วพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> เออเก็บอาการไม่อยู่แล้วครับเก็บทรงไม่อยู่นะครับ <laughs> เหมือนหนามหวายไปปักหน่อแตดหรือเปล่า
ก็ไม่ค่อยมันไม่ได้ค่อยเข้าไปดูค่ะนะ เออสามเดือนแล้วนะคะไม่ได้ค่อยเข้าไปดูเลยนะ อืมยังตดยังจับต้นสายปลายเหตุไม่ได้เลยค่ะ เอฟ ซี ขานะอืม ยังไม่ยังไม่ก็เราเราก็ยังไม่รู้แน่ชัดหรอกค่ะ ว่าเรื่องมันเป็นยังไงค่ะ
เรื่องมันเกิดจากมึงนะอีห่ามึงเข้าใจบ่ มึงเข้าใจแล้วบ่เดี๋ยวนี้ฮะมึงเข้าใจหรือยังนี่ฮะนะ <laughs> นิทาน โอ้กูฮาเลยนะมันฟังแล้วแต่มันเนี่ยทำเป็นแอปเบลนะครับ เออนะครับพูดเหมือนแบบว่าโอ้มันไม่ได้ฟังนั่นนะเออนะมึงมึงมึงฟังอยู่แล้วนะ อ่ามันก็ว่า เอฟ ซี มันในนิทานเรื่องนี้กล้าหาญสันใจไง <laughs> ก็ไปตอบโต้กับเขา ก็ไปตอบโต้โอ้ยบัดนี้ครับนะเออพูดไม่ได้สับพูดไม่ได้ความอีก <laughs> เขาถามงัวไปตอบควาย <laughs> โอ้กูฮาเลยนะครับน้องเขาถามอย่างนั้นเขาถามอย่างนี้ <laughs> ได้จดทะเบียนกันหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> เอาเป็นฟืนเป็นไฟอีกบัดนี้อ้าวเขาถามเนาะถ้าเป็นแฟนกันจริงหรือเปล่านั่นนะเออเขาถามเนาะมันเป็น มันเป็นคำถามมันหมิ่นประมาทเขาเรื่องอะไรแล้วก็มี F ชง เอฟ ซี ใช่ไหมคอมมงคอมเมนต์มานี่ไปนอนหรือยัง
นี่นะคะแคปไปหมดแล้วค่ะคอมมงคอมเมนต์นะคะ ของเราจะให้ใครนะคะไม่เป็นมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราค่ะ เออ เมื่อก่อนก็ก็ดูช่องค่ะก็ดูอยู่ค่ะแต่ตอนนี้ไม่ดูแล้วค่ะนะ เออ ทำไมต้องเอาของมาพูดคะนะ ไม่เข้าใจเลยค่ะไม่สงสารเขาบ้างเหรอคะ นะ อืม ไม่พูดกับผู้ชายค่ะแต่พูดกับผู้หญิงค่ะนะ อืม สามีของอีสันนอนแล้วค่ะนะ อืม นะอันนี้แหละแฟนตัวจริงค่ะนะ มีทะเบียนสมรสกันค่ะจดกันเรียบร้อยค่ะนะลูกถังขลาดออกมาแล้วค่ะนะ <laughs> ตัวจริงของจริงเลยล่ะค่ะนะ อืม คุณไม่สงสารเขาบ้างเลยเลยเลยเหรอคะนะสงสารลูกบ้างเขา สงสารลูกเขาบ้างสิคะนะ โอ้ยตายแล้วค่ะนะ อืม คุณไปพูดเรื่องอื่นเถอะค่ะนะ ฉันพอใจให้ค่ะนะ ของเพิ่งถึงค่ะนะของเพิ่งถึงนะคะนะจะให้เขาไปแจกตีหนึ่งตีสองนี่ค่ะ มันไม่ใช่ค่ะนะถ้าเขาไม่แจกค่อยพูดค่ะ
แจกแล้วบ่บัดนี้แจกแล้วบ่คะบ่ค่ะโอ้จะได้บุญหลายเนาะคะเนาะ <laughs> นิทานนิทานโอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเรื่องราวก็เป็นแบบนี้แหละนะคะนะ จำไว้นะคะนะ เดี๋ยวก็จะรู้ค่ะว่านรกมีจริงนะคะนะเออเอาให้เยอะๆกว่านี้นะคะเออนะ <laughs> คือบอกเงินในในราคานะ อืมเอาเงินให้พร้อมเด้อเด้อค่ะเด้อเออนั่นนะคะนะอืมเนาะเนาะค่ะเนาะ <laughs> อันนี้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยก็นั่งก็ทนบ่ได้แล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะทนไม่ได้ครับวันนี้ ออกอาการแหละครับก็อยากแซะอยู่ครับนะ ก็เกลียดเป็นการส่วนตัวแหละค่ะนะพี่รอนแฟมิลี่นะครับสวัสดีครับ <laughs> เกลียดเป็นการส่วนตัวนะจ๊ะ โอ้ยตายแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะก็มาอดบ่ได้แล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะก็อยากมาฝอยกับเขาด้วยไงนะ
ก็ไม่ได้ก็ก็ไม่ได้เข้าไปดูนานแล้วค่ะนะก็ดูจากช่องอื่นบ้างค่ะนะ นิดหน่อยค่ะ ฟังแค่นิดหน่อยเองค่ะนะถ้าฟังมากกว่านี้ก็จะฝอยมากกว่านี้นะคะ
แองจีฝอยเอาเก็บอารมณ์บ่อยู่ได้บัดนี้เอาอยากเว้าอยู่บ่ได้คันปากมามับ <laughs> คันปากมามับอยู่บัดนี้เออนะ เอออยากพูดอยู่แล้วไงครับนะเออนะมันเป็นคู่อริกันอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> อยากเว้าอยู่แล้วอยากเว้าก็เว้าโลดนะบ่มีไผว่าดอกเว้าโลดอีหล่าเอ้ยนะ <laughs> เว้าคำนี้เอไปอะไรนี่ อะไรนี่ซอกมาจากไสเนาะช่างตั้มก้อยบ่ ได้ งับปากเลย <laughs> อะไรคำเบ้านี้ได้มาจากไหนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อดบ่ได้แล้วครับวันนี้อดบ่ได้นะครับคันปากอยู่แล้ววันนี้ <laughs> อดบ่ได้ครับอยากเว้าน้ำเขาอยากงันน้ำเขาวันนี้ <laughs> อยากม่วนน้ำเขาเองก็เต้นอาหารก็อยากเต้นน้ำเขาวันนี้ อ่านะครับนะอดบ่ได้แล้วอีหมอก็นั่งเบิ่งแล้วแต่แรกอะมันจะเป็นยังไงเนาะว่าสิว่า คอยดูสถานการณ์ก่อนไงครับพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าเบิ่งสถานการณ์ว่ามันสิเป็นจังไดเนาะบัดนี้เอาแล้วครับบัดนี้เออนะ เออเรื่องก็เกิดโอ้ยเมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานซืนนั่นเนาะ <laughs> ก็มีประเด็นนะถกเถียงกันมานะ เออนะ การที่เขาไปช่องเขาบัดนี้อ่าเขาก็มีสิทธิ์พูดเนาะเขาเป็นผู้ดำเนินรายการในนิทานเรื่องนี้ <laughs> ไปให้ใจเขาอีบัดนี้เขาเชิญขึ้นไป ไม่รู้ใครแหละไม่มีมารยาทเนาะ <laughs> ไก่เขาว่าเนี่ยแมนมอเออก็เป็นผู้ดำเนินรายการเอาเขาเชิญจะไปขึ้นรายการวันนี้เจ้าจะไปด่าเขาที่หยุดคุณห้ามพูดคุณห้ามถาม เอาเขาให้ขึ้นไปนะเขาก็อยากถามเลยเนาะ <laughs> หายจีเขาอีบให้เขาถามมันนี่หยุดนะห้ามถาม เออคุณผู้ชายห้ามพูด <laughs> ไปให้เขาเรื่องอย่างบันนี้เหรอ เออมันไม่ไม่ไม่พูดด้วยเหตุด้วยผลไงเอาเหตุด้วยผลด้วยมาพูดกันไงใช่ไหมล่ะเออมันจะได้เข้าใจกันใช่ไหมล่ะมันจะได้จบใช่ไหมอันนี้มันไม่จบหรอกครับนะ เออ คุณก็มีอคติอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เออนะครับเพราะอะไรครับตาความรักมันทำให้คนตาบอดอยู่ใช่ไหม ตอนนี้ยังไม่มืนลืมหูลืมตาอยู่นะจ๊ะนะ <laughs> ยังบ่มื่นหูมื่นตาอยู่ค่ะ <laughs> เออนะ อะไรพี่ไทยแลนด์คนนั้นตั้งชื่อให้ว่านางสดสดอะไรนี่ <laughs> เอออดไม่ได้แล้วครับนะเออนะอดไม่ได้แล้วครับนะ